ไม้บรรทัดครับ เลขศูนย์อยู่ตรงริมนะฮะแต่มันเลื่อนลางไปบ้าง ก็คงไม่มีปัญหา อันนี้คือ Adios ห้า วางชิดเลย ถ้าผมไม้บรรทัดแล้วนะครับ มาดูซิว่ามัน ยาวเท่าไหร่ ผมเห็นแล้วนะครับ ยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ จากปลายรองเท้าถึง ส้นรองเท้านะครับ ยี่สิบเก้าเซนติเมตรสำหรับ Adios ห้า Adios ห้า ครับ ไซส์ สิบ ยู เอส ครับ จะเหลือความยาว ประมาณ หนึ่งนิ้วโป้งทางขวาทางขวางครับ ซึ่ง เป็น ลักษณะที่ คุณสัญชัยนามเขตแนะนำนะครับ นี่คือ Adios ห้า ครับ ตอนนี้ Adios Pro ทู สีโตเกียวครับ ไซส์ สิบ ยู เอส ครับ เมื่อกี้ Adios สี Legacy Indigo ไซส์ เก้าจุดห้า ความยาวส้นรองเท้าถึงปลายรองเท้า อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรครับ Adios Pro ทู สีโตเกียวครับ Adios Pro สอง ไซส์ สิบ ยู เอส สีโตเกียวครับ เมื่อนิ้วโป้งวางท่าไปครับ พื้นที่เหลือ ปลายเท้าเนี่ย หนึ่งนิ้วโป้งทางขวางกว่าๆเลยครับ นี่ยังเหลืออีก นี่คือไซส์ สิบ ยู เอส ครับ เหลือมากกว่าความยาวเท้าจะเหลือมากกว่าปกติครับ คราวนี้ Adios Pro ทู ครับ ข้างขวาเหมือนกันนะ อันนี้ผมเห็นแล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด จุดเจ็ด เซนติเมตรครับ สำหรับ Adios Pro ทู ครับ Adios Pro สอง ครับ สี Legacy Indigo ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส ครับ พื้นที่ ปลายเท้าเหลือประมาณ หนึ่งนิ้วโป้งทางขวางครับ Legacy Indigo ครับ ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส ครับ ก็ทำการวัดทาง รองเท้าข้างขวาทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น Pro ทู Adios Pro ทู สี Legacy Indigo Adios ห้า Adios Pro ทู สีโตเกียวนะครับ ก็จะเห็นว่าในไซส์ สิบ ยู เอส ผมถือว่าตัว Adios ห้า เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ส่วน Adios Pro ทู สีโตเกียว ไซส์ สิบ ยู เอส เท่ากัน กับเหลือพื้นที่ความยาวมากกว่า อ่า Adios Pro ทู สี Legacy Indigo ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส ฮะ อ่า กลับมีเหลือพื้นที่ความยาวของรองเท้าเท่ากับ Adios ห้า นะครับ ไซส์ สิบ ยู เอส ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว Adios Pro ทู ในไซส์เท่ากับ Adios ห้า Adios Pro ทู จะมีความยาวมากกว่านะครับ แล้วก็อาจจะไปรวมถึงรองเท้ารุ่นอื่นของ Adidas หรือ Nike ด้วยนะครับ Adios Pro ทู จะมีความยาวมากกว่าปกติ นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นการลดไซส์ลงมาครึ่งไซส์ก็อาจทำได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอเรียนว่า รูปเท้า ความยาวเท้า ความกว้างของเท้า ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกไซส์รองเท้านะครับ เพราะไซส์ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน บางคนหน้าเท้ากว้าง บางคนหน้าเท้าปกติ บางคนหน้าเท้าแคบ ไม่เท่ากัน ความคอดของเท้าตรงกลางเท้าก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าสิ่งที่ผมถ่ายคลิปในวันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งในการพิจารณาแล้วกันนะครับ
I don't belong here. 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 Oh, I'm gonna get something. I don't belong here. Oh, where's the place to take these clouds away? Oh, I'm gonna get something. I don't belong here. Oh, where's the place to take these clouds?
สำหรับวันนี้ครับ ทดสอบวิ่งไป สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาไป ห้าสิบเก้า นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที เพสเฉลี่ย ห้าจุดห้าเก้า หรือตีซะ หกศูนย์ศูนย์ แล้วกันนะครับ กิโลเมตรที่เร็วที่สุดใช้เวลาไป สี่ นาที สี่สิบเจ็ด วินาที กิโลเมตรที่ช้าที่สุดใช้เวลาไป หก นาที ยี่สิบห้า วินาที ในวันนี้มีละอองฝน ความชื้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทำเป็น Negative Split นะฮะ ครึ่งหลังเร็วกว่าครึ่งแรกครับ จากที่ทดสอบกับ Adios Pro ทู สี Legacy Indigo ที่ผมลดลงมาครึ่งไซส์นะครับ จาก สิบ ยู เอส เป็น เก้าจุดห้า ยู เอส พบว่ามีความกระชับมากกว่าครับ ใส่กำลังสบายนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องมาร้อย runner loop ก็คือรูเชือกรูสุดท้ายเพื่อให้มันล็อกเท้ามากขึ้นนะครับ ก็ผูกเชือกตามปกติได้เลยครับ หน้าเท้าก็เหลือกำลังพอดีอย่างที่วัดให้ชมนะครับ แต่ความรู้สึกที่คนใช้ Adios Pro ทู เนี่ยมักจะสัมผัสก็คือรู้สึกว่าส้นมันจะโหวงๆก็แน่นอน แต่มันก็ล็อกอยู่นะครับ แต่ก็จะไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดส้นเท่าไซส์ สิบ ยู เอส นะฮะ อันนี้ก็จะโหวงนิดนึง แต่ว่าไม่หลุดหรอกครับ มันเป็นลักษณะเฉพาะของมัน เพราะว่ามันไม่ได้ทำเป็น heel cup ที่แข็งแล้วก็มาล็อกตรงส้นเท้านะครับ มันก็โป่งๆนี่ครับ มันแค่มีตัวแพดนูนๆมานิดนึง ให้มันมาเกาะติดตรงส่วนส้นเท้าแค่นั้นฮะ มันไม่ถึงกับล็อกมาก ซึ่งข้อดีของมันก็คือทำให้มันลดน้ำหนักลงมาได้อีก แล้วก็พอที่จะล็อกเท้าได้นะครับ เมื่อใช้ความเร็วสูงๆก็จะไม่รู้สึกมีปัญหานะฮะ ก็ไปได้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะครับ Adios Pro ทู ลดลงมาจากไซส์ปกติครึ่งไซส์ ถือว่ามีความเหมาะสมนะครับ ในวันนี้ Lane for Run ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ